สวัสดีค่ะ คาดว่าเจ้าชายวิลเลียมจะทรงมีบทบาทอย่างแข็งขันในพิธีบรมราชาภิเษกของพระราชบิดา และช่วยกำหนดโทนสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น การรวมพระองค์ไว้ในขั้นตอนการวางแผนจะได้รับการต้อนรับในฐานะสัญญาณของความต่อเนื่องระหว่างพระเจ้าชาลส์ที่สามกับทายาทของพระองค์สู่บัลลังก์และจะนับเป็นครั้งแรกที่ทายาทมีบทบาทอย่างแข็งขันในพิธีบรมราชาภิเษกในสามชั่วอายุคน พระเจ้าชาลส์ที่สามทรงมีพระชนมายุเพียงสี่ขวบเมื่อครั้งที่มารดาของพระองค์สวมมงกุฎและสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงมีพระชนมายุเพียงสิบเอ็ดปีในช่วงเวลาของพิธีราชาภิเษกของพระราชบิดาของพระองค์ ดังนั้นจึงไม่มีบทบาทที่เป็นทางการในกระบวนการพิจารณานั้น มกุฎราชกุมารแห่งเวลส์มีแนวโน้มที่จะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาอย่างแข็งขันนอกเหนือจากการมีส่วนร่วมในพิธีราชาภิเษก เดอะเทเลกราฟรายงาน การอภิปรายกำลังดำเนินอยู่ว่าพระราชวังจะสามารถปรับให้ทันสมัยและลดระยะเวลาของงานได้อย่างไร ในขณะเดียวกันก็รับประกันว่าพระราชวังจะสื่อถึงความสำคัญของโอกาสดังกล่าว มีความหวังที่ว่าเจ้าชายวิลเลียมจะทรงนำมุมมองใหม่มาสู่การอภิปรายและจะสะท้อนสัญชาตญาณรุ่นของพระองค์เอง พระราชวังบักกิงแฮมยังไม่ยืนยันว่าใครจะเข้าร่วมในคณะกรรมการพิธีราชาภิเษก
ในขณะที่แผนสำหรับ Operation Golden Orb มีการดำเนินการมาหลายปีแล้ว แหล่งข่าวในราชวงศ์เคยกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ไม่เคยพิจารณารายละเอียดของงานอย่างจริงจัง เพื่อให้แน่ใจว่าจะสะท้อนถึงสภาพอากาศในเวลาที่เกิดขึ้นได้ดีที่สุด พิธีราชาภิเษกจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม และนอกจากนี้ยังตรงกับวันเกิดปีที่ สี่ ของอาร์ชีพระโอรสของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล ซึ่งอาจก่อให้เกิดการปะทะกันในครอบครัวซัสเซก หากพระราชโอรสองค์ที่สองของกษัตริย์ได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีตามที่คาดไว้ ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนในบทบาทของครอบครัวซัสเซกที่จะเกิดขึ้นในพิธีราชาภิเษก กล่าวกันว่ากษัตริย์ชาลส์ที่สามต้องการความสัมพันธ์ที่สุภาพเรียบร้อยมากกว่าที่เป็นแบบประเพณี โดยต้องการลดงานให้เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง รายชื่อแขกลดลง สามในสี่ และการแต่งกายที่เป็นทางการน้อยกว่า